สิ่งที่พระองค์พิชิตไม่ใช่แค่ดินแดนเท่านั้น แต่ยังมีความลับอันน่าสะพรึงกลัวที่ไม่มีใครกล้าเอ่ย ถึงแม้เวลาจะล่วงเลยมากกว่า 800 ปีแล้วก็ตาม คืนนี้ข้าพเจ้าจะเล่าให้ท่านฟังถึงความจริง อันดำมืดที่สุดที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังนามของเจงกิสข่าน เมื่อได้ฟังเรื่องนี้แล้ว ท่านจะมองผู้พิชิตที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์ด้วยมุมมองที่เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ในปีคริสตศักราช 1220 นครแห่งหนึ่ง ในเอเชียกลางได้ถูกกองทัพมองโกเข้ายึดครอง ในวินาทีที่กำแพงเมืองพังทลายลง ผู้คนในเมืองยังไม่รู้ว่าชะตากรรมที่พวกเขากำลังจะเผชิญนั้น เลวร้ายยิ่งกว่าความตายเสียอีก ในแววตาของนักรบมองโกที่บุกเข้ามาในเมืองนั้น ไม่ได้มีเพียงความบ้าคลั่งของสงครามทั่วไป แต่มีความมืดมิดอีกชนิดหนึ่ง แฝงอยู่ เจงกิสข่าน มีชื่อเดิมว่าเตมูจิน เขาเกิดในชนเผ่าเล็กๆ ในทุ่งหญ้ามองโกล และได้สร้างจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลก แต่วิธีการที่เขาใช้นั้นไม่ได้หยุดอยู่แค่การพิชิตทางทหาร เขาใช้สัญชาตญาณและความปรารถนาดั้งเดิมที่สุดของมนุษย์เป็นเครื่องมือในสงคราม และศูนย์กลางของมันคือการครอบงำทางเพศ และการหยามเกียรติอย่างเป็นระบบจนเกินจินตนาการ ประการแรก ข้าพเจ้าจะขอเล่าถึงความจริงที่น่าตกใจที่สุด เจงกิสข่านไม่ได้มองสตรีในเมือง ที่เขาพิชิตเป็นเพียงแค่ของรางวัลจากสงคราม เขามีการจำแนกพวกเธออย่างเป็นระบบ และกำหนดชะตากรรมที่แตกต่างกันไป สตรีที่งดงามที่สุดจะกลายเป็นสมบัติส่วนพระองค์ ส่วนที่เหลือจะถูกแจกจ่ายให้กับเหล่าฐาน แต่กระบวนการนี้ไม่ใช่แค่การแจกจ่ายธรรมดา ตามบันทึกของนักประวัติศาสตร์ชาวเปอร์เซีย เจงกิสข่านจะค้นหาสตรีสูงศักดิ์ดีที่สุดในเมืองที่พิชิตได้ และทำการหยามเกียรติพวกเธอต่อหน้าสามีหรือบิดาของพวกเธอ นี่ไม่ใช่เพื่อความสุขส่วนตัว แต่เป็นกลยุทธ์ที่คำนวณมาอย่างดี เพื่อทำลายขวัญกำลังใจของศัตรูให้สิ้นซาก ประการที่สองที่น่าสะพรึงกลัว คือพิธีกรรมในคืนแรกของเขา เจงกิสข่านจะเรียกตัวสตรี จากชนชั้นปกครองของเมืองที่เพิ่งพิชิตได้มายังกระโจมของเขา แต่นี่ไม่ใช่การบังคับแต่งงานหรือข่มขืนในความหมายทั่วไป เขาจะอธิบายให้พวกเธอฟังอย่างละเอียดถึงชะตากรรม อันโหดร้ายของสตรีจากดินแดนที่เขาเคยพิชิตมาก่อนหน้านี้ แล้วจึงให้ทางเลือก หากยอมจำนนโดยสมัครใจก็จะได้รับการปฏิบัติที่ดีกว่า แต่หากปฏิเสธก็จะได้รับความทุกข์ทรมานอย่างสุดจะจินตนาการได้ ในกระบวนการนี้สตรีจำนวนมากต้องพังทลายลงทางจิตใจ พวกเธอต้องเลือกระหว่างการต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีของตนเองกับการยอมจำนนเพื่อความอยู่รอด เจงกิสข่านเพลิดเพลิน กับความขัดแย้งภายในและความสิ้นหวังเช่นนี้สำหรับเขาแล้ว การทำลายจิตใจของฝ่ายตรงข้ามสำคัญกว่าการพิชิตร่างกายเสียอีก มีบันทึกที่น่าตกใจฉบับหนึ่งระบุว่า เจงกิสข่านได้นำพระราชินีของเมืองหนึ่งมา และบังคับให้พระองค์ร่วมโต๊ะเสวย โดยมีศีรษะของพระสวามีวางอยู่บนโต๊ะเป็นเวลา3 วัน และในทุกคืน พระองค์จะบังคับให้พระราชินีจุมพิตศีรษะของพระสวามีก่อนที่จะร่วมหลับนอน ประการที่3ที่น่าตกใจ คือพิธีกรรมสืบทอดสายเลือดของเขา เจงกิสข่านถือว่าการแพร่กระจายยีนของตนเองให้กว้างไกลที่สุด เป็นภารกิจอันศักดิ์สิทธิ์ แต่วิธีการนั้นเป็นระบบและไร้ความปราณีอย่างยิ่ง เขาจะแยกสตรีมีครรภ์ไว้ในกระโจมพิเศษ และเฝ้าดูจนกว่าจะคลอดบุตร หากเป็นเด็กชายก็จะถูกเลี้ยงดูให้เป็นนักรบมองโกล แต่หากเป็นเด็กหญิงก็จะถูกมองว่าเป็นเครื่องมือสืบพันธุ์ในอนาคต ที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่านั้น คือเขาใช้ตรรกะเดียวกันนี้กับธิดาของตนเอง ธิดาของเจงกิสข่านถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง โดยให้แต่งงานกับผู้นำของชนชาติที่ถูกพิชิต เพื่อทำให้สายเลือดของพวกเขากลายเป็นมองโกล แต่ไม่มีบันทึกใดหลงเหลืออยู่เกี่ยวกับความทุกข์โทรมานที่ธิดาของเขา ต้องเผชิญในกระบวนการนี้ บางทีอาจเป็นเพราะมันน่าสยดสยองเกินกว่าจะบันทึกไว้ได้ ประการที่ 4 เราไม่อาจไม่กล่าวถึงพิธีกรรมหมู่ของเจงกิสข่านได้ หลังจากได้รับชัยชนะครั้งใหญ่ เขาจะประกอบพิธีกรรมพิเศษร่วมกับเหล่าแม่ทัพ ในพิธีนี้สตรีของชนชาติที่พ่ายแพ้จะต้องสวมชุดประจำชาติของตน และเต้นรำต่อหน้านักรบมองโกล แต่การเต้นรำนี้จะค่อยๆ เปลี่ยนไปในรูปแบบที่น่าอับยศสูยิ่งขึ้น เมื่อพิธีถึงจุดสูงสุด สตรีจะต้องถอดเสื้อผ้าของตนออกทีละชิ้น และต้องคำนับเหล่านักรบมองโกลในสภาพเปลือยกาย นี่เป็นพิธีกรรมที่เป็นสัญลักษณ์สันว่าชนชาติ และวัฒนธรรมของพวกเขายอมจำนนต่อมองโกโดยสิ้นเชิง แม้จะมีสตรีจำนวนมากที่ทนไม่ได้ และเลือกที่จะฆ่าตัวตาย แต่เจงกิสข่านกลับมองว่านี่คือการคัดสรรผู้อ่อนแอออกไป ในบันทึกประวัติศาสตร์จีนฉบับหนึ่งมีข้อความดังนี้ เมื่อกองทัพมองโกลเข้ายึดเมืองหลวงของราชวงศ์จิน พวกเขาได้รวบรวมสตรีทั้งหมดในวังมาที่ลานกว้าง และบังคับให้ยืนเปลือยกายตลอดทั้งวัน และเมื่อถึงเวลาเย็นจึงจะมีการคัดเลือกว่าใครจะรอดและใครจะตาย ประการที่ 5 ที่น่าสะพรึงกลัว คือวิธีการทรมานทางจิตใจของเจงกิสข่าน เขาชอบการทำลายล้างทางจิตใจมากกว่าความรุนแรงทางกาย ตัวอย่างเช่น เขาจะนำภรรยาของขุนนางระดับสูง หรือราชวงศ์ของเมืองที่พิชิตได้มา และบังคับให้พวกเธอดูสามี หรือบุตรหลานของตนถูกประหารชีวิต แล้วจึงให้ทางเลือก หากสาบานว่าจะจงรักภักดีต่อเขา ก็จะอนุญาตให้นำศพของครอบครัวไปทำพิธีศพได้ แต่หากปฏิเสธก็จะนำศพของครอบครัวไปให้สุนัขกิน ในสถานการณ์ที่บีบคั้นเช่นนี้ สตรีจำนวนมากต้องพังทลายลงทางจิตใจ พวกเธอต้องยอมสละร่างกายของตนเอง เพื่อความตายอย่างมีศักดิ์ศรีของคนที่รักสำหรับเจงกิสข่านแล้ว การยอมจำนนที่เกิดจากสถานการณ์สิ้นหวังเช่นนี้ คือชัยชนะที่หอมหวานที่สุด ในบันทึกความลับฉบับหนึ่ง ของจักรวรรดิมองโกลมีข้อความดังนี้ มหาข่านเจงกิสรับสั่งว่า การได้มาซึ่งสตรีของศัตรูนั้นเป็นเรื่องง่าย แต่การทำให้สตรีของศัตรูยอมก้มหัวให้เราด้วยตัวเอง นั่นคือการพิชิตที่แท้จริง ประการที่ 6 ข้าพเจ้าต้องขอเล่าถึงเกมล่ามนุษย์ของเจงกิสข่าน บางครั้งเมื่อเขารู้สึกเบื่อ เขาจะเพลิดเพลินกับเกมพิเศษ โดยจะปล่อยสตรีสาวจากเมืองที่พิชิตได้ไปในทุ่งหญ้าแล้วขี่ม้าไล่ตามจับพวกเธอ แต่นี่ไม่ใช่แค่การไล่ล่าธรรมดา สตรีที่ถูกจับได้จะตกเป็นสมบัติของเจงกิสข่านทันที และเขาจะให้ความหวังลมๆแล้งๆว่าหากหนีรอดไปได้ โดยไม่ถูกจับในเวลาที่กำหนดก็จะได้รับอิสรภาพ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ไม่มีใครได้รับอิสรภาพที่แท้จริง เมื่อหมดเวลา เหล่านักรบมองโกลก็จะปรากฏตัวขึ้นและจับสตรีทั้งหมดกลับมา จุดประสงค์ที่แท้จริงของเกมนี้ คือการให้ความหวังแก่สตรีแล้ว จึงพรากมันไปเพื่อสร้างความสิ้นหวังที่ยิ่งใหญ่กว่า ในบันทึกของพ่อค้าชาวเปอร์เซียคนหนึ่งได้บรรยายฉากที่น่าตกใจนี้ไว้ว่า เมื่อสตรีคนหนึ่งที่กำลังหลบหนีในทุ่งหญ้าถูกต้อนจนมุมที่หน้าผา เจงกิสข่านได้ลงจากหลังม้าและเดินเข้าไปหาเธออย่างช้าๆแล้วจึงให้เธอเลือก ว่าจะกลับไปกับเขา หรือจะกระโดดลงจากหน้าผา ประการที่ 7 ที่น่าสะพรึงกลัวคือนโยบายการผสมพันธุ์ทุกข้ามเผ่าพันธุ์ของเจงกิสข่าน เพื่อพิสูจน์ความเหนือกว่าของชนชาติมองโกล เขาได้บังคับให้สตรีจากชนชาติอื่นสมสู่กับชายชาวมองโกล แต่นี่เป็นการกระทำเพียงฝ่ายเดียว การสมสู่ระหว่างสตรีมองโกลกับชายจากชนชาติอื่นเป็นสิ่งต้องห้ามโดยเด็ดขาด ลูกครึ่งที่เกิดจากกระบวนการนี้จะมีชะตากรรมที่พิเศษ พวกเขาไม่ใช่ทั้งชาวมองโกลและไม่ใช่ชนชาติที่ถูกพิชิต กลายเป็นตัวตนที่คลุมเครือ ข่านเรียกพวกเขาว่าเมล็ดพันธุ์แห่งมองโกล แต่ในความเป็นจริงแล้ว เขาส่งพวกเขาไปทำงานที่อันตรายและสกปรกที่สุด มารดาของเด็กครึ่งชาติเหล่านี้ต้องเผชิญชะตากรรมที่น่าสังเวชยิ่งกว่า หลังจากคลอดบุตรแล้ว พวกเธอก็กลายเป็นสิ่งที่ไม่มีความจำเป็นอีกต่อไป ถูกขายเป็นทาสหรือส่งไปยังสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายยิ่งกว่าเดิม คุณค่าเดียวของพวกเธอ คือการเป็นเครื่องมือในการแพร่กระจายสายเลือดมองโกลเท่านั้น ประการที่ 8 เราต้องพูดถึงพิธีกรรมดูหมิ่นศาสนาของเจงกิสข่าน เขาเพลิดเพลินกับการทำลายศาสนาของชนชาติที่พิชิตได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการดูหมิ่นบุคคลศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสตรีในศาสนาเหล่านั้น ภิกษุณีในวัดพุทธ แม่ชีในคอนแวนต์คริสต์ สตรีศักดิ์สิทธิ์ในศาสนาอิสลาม เขาตั้งเป้าหมายไปที่บุคคลเหล่านี้เป็นพิเศษ เขาจะนำสตรีผู้ศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนาเหล่านี้มายังกระโจมของเขา และกล่าวว่าเป็นการทดสอบความเชื่อของพวกเธอ เขาเยาะเย้ยว่าหากพระเจ้าของพวกเธอมีจริงก็จะมาช่วยพวกเธอ และเมื่อไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาก็จะประกาศว่าศาสนาของพวกเธอเป็นเรื่องหลอกลวง ในบันทึกของนักบวชคริสต์คนหนึ่งมีข้อความดังนี้ เจงกิสข่านได้ เรียกตัวอธิการินีของคอนแวนต์แห่งหนึ่งมา และกล่าวกับเธอว่าหากพระเจ้าของเจ้ามีจริง จงสาปแช่งข้าเดี๋ยวนี้ และเมื่อเธอเริ่มสวดมนต์ เขาก็หัวเราะเยาะและพูดว่าพระเจ้าของเจ้าอยู่ที่ไหน ทำไมไม่มาช่วยเจ้าล่ะ ประการที่ 9 ที่น่าตกใจ คือวิธีการครอบงำข้ามรุ่นของเจงกิสข่าน เขาไม่พอใจเพียงแค่การพิชิตสตรีในรุ่นเดียว เขาจะนำแม่และลูกสาวมาอยู่ด้วยกัน และทำให้พวกเธอแข่งขันกันเอง แม่ต้องยอมรับความอับยสอดสูที่ยิ่งใหญ่กว่าเพื่อปกป้องลูกสาว และลูกสาวก็ต้องทำเช่นเดียวกันเพื่อปกป้องแม่ ในสถานการณ์เช่นนี้ ความผูกพันในครอบครัวได้ถูกทำลายลงโดยสิ้นเชิง การต้องเสียสละตนเองเพื่อปกป้องคนที่รักซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้สตรีจำนวนมากต้องพังทลายลงทางจิตใจ สำหรับเจงกิสข่านแล้ว การทำลายล้างทางจิตใจเช่นนี้ คือการพิชิตที่สมบูรณ์แบบที่สุด ในบันทึกของกวีชาวมองโกลคนหนึ่งมีบทกวีดังนี้ มหาข่านรับสั่งว่าการพิชิตร่างกายของศัตรูนั้น แม้แต่สัตว์เดรัจฉานก็ทำได้ แต่การพิชิตหัวใจของศัตรู และทำให้คนที่เขารักมาอยู่ข้างเรา นั่นคือศิลปะของผู้ปกครองที่แท้จริง และสุดท้ายประการที่ 10 ที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด คือระบบการหยามเกียรติชั่วนิรันดรของเจงกิสข่าน เขาไม่ได้เพียงแค่หยามเกียรติสตรีที่ถูกพิชิตเพียงครั้งเดียวแล้วจบไป เขาได้ทิ้งร่องรอยถาวรเพื่อให้พวกเธอจดจำการครอบงำของเขาไปตลอดชีวิต สิ่งที่โหดร้ายที่สุด คือการประทับตราแสดงความเป็นเจ้าของสำหรับสตรีที่กลายเป็นสมบัติ ส่วนพระองค์ของเจงกิสข่าน จะถูกซักด้วยรอยสักพิเศษ รอยสักนี้เป็นภาษามองโกลมีความหมายว่า สมบัติของข่าน และจะถูกซักไว้ในส่วนที่ลับที่สุดของร่างกาย นี่เป็นไปเพื่อให้พวกเธอไม่มีวันลืมว่า ตนเองเป็นสมบัติของใครจนกว่าจะตาย แต่สิ่งที่โหดร้ายยิ่งกว่าร่องรอยทางกายคือการปรับสภาพจิตใจ เจงกิสข่านบังคับให้สตรีกล่าว ขอบคุณเขาทุกวัน บังคับให้พูดว่าพวกเธอได้รับการช่วยเหลือจากเงื้อมือของคนป่าเถื่อน และได้รับพระเมตตาจากมหาข่านผู้ยิ่งใหญ่ การพูดซ้ำๆเช่นนี้ทุกวันทำให้สตรีจำนวนมาก เริ่มเชื่อว่าตนเองได้รับการช่วยเหลือจริงๆ นี่คือรูปแบบสุดโต่งของสตอกโฮล์มซินโดรม ในทางจิตวิทยาสมัยใหม่ เจงกิสข่านรู้ถึงวิธีการควบคุมจิตใจของมนุษย์ ได้อย่างสมบูรณ์แบบในยุคที่ยังไม่มีวิชาจิตวิทยา สิ่งที่น่าเศร้าที่สุดคือสตรีบางคนในกลุ่มนี้ได้ ไปช่วยเจงกิสข่านกระทำการเช่นเดียวกันในดินแดนที่ถูกพิชิตในภายหลัง พวกเธอแนะนำสตรีที่เพิ่งถูกพิชิตใหม่ว่าอย่าต่อต้านและจงยอมจำนน พวกเธอคิดว่าคนอื่นก็ควรจะได้สัมผัสกับความทุกข์ทรมานที่พวกตนเคยได้รับเช่นกัน ในบันทึกของนักประวัติศาสตร์คนหนึ่ง มีข้อความที่น่าตกใจดังนี้ ในกระโจมของเจงกิสข่านมีสตรีจากหลากหลายชนชาติ พวกเธอทุกคนต่างพูดกับสตรีที่มาใหม่ว่า อย่าต่อต้าน ยอมรับมันเสีย แล้วความเจ็บปวดจะลดลง ราวกับเป็นผู้นำทางไปสู่ความตาย เบื้องหลังขนบธรรมเนียมอันน่าสะพรึงกลัวทั้งหมดนี้ คือปรัชญาของเจงกิสข่าน เขาแบ่งมนุษย์ออกเป็นสองประเภทเท่านั้น คือผู้ปกครองและผู้ถูกปกครอง และเชื่อว่าผู้ถูกปกครองจะมีค่าพอที่จะมีชีวิตอยู่ได้ก็ต่อเมื่อยอมจำนนโดยสิ้นเชิง ปรัชญาเช่นนี้ของเขาได้ แพร่กระจายไปทั่วจักรวรรดิมองโกล บุตรชายและหลานชายของเขาก็ปกครองชนชาติอื่นด้วยวิธีการเดียวกัน การที่จักรวรรดิมองโกลสามารถพิชิตดินแดนได้กว้างใหญ่ที่สุด ในประวัติศาสตร์ไม่ได้เป็นเพราะแสนยานุภาพทางทหารเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเพราะการครอบงำทางจิตใจอย่างเป็นระบบเช่นนี้ด้วย แต่ความจริงที่น่าตกใจที่สุด คือการกระทำทั้งหมดนี้ถูกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของสงครามปกติในยุคนั้น แม้ผู้พิชิตคนอื่นจะทำสิ่งที่คล้ายคลึงกัน แต่ก็ไม่มีใครทำอย่างเป็นระบบ และโหดร้ายเท่าเจงกิสข่าน เขายกระดับการกระทำเหล่านี้ขึ้นสู่ระดับศิลปะ ปัจจุบันในประเทศมองโกเลีย เจงกิสข่านได้รับการยกย่องให้เป็นวีรบุรุษ ใบหน้าของเขาปรากฏอยู่บนธนบัตร และมีสนามบินและมหาวิทยาลัยที่ตั้งชื่อตามเขา แต่การกระทำอันน่าสะพรึงกลัวเหล่านี้แทบจะไม่เคยถูกกล่าวถึงเลย เช่นเดียวกัน ในหนังสือประวัติศาสตร์โลกส่วนใหญ่ เจงกิสข่านถูกบันทึกไว้ในฐานะผู้พิชิตผู้ยิ่งใหญ่เป็นหลัก โดยเน้นไปที่อัจฉริยภาพทางการทหาร และความสามารถในการสร้างจักรวรรดิ ส่วนเรื่องราวอันน่าสยดสยองที่เกิดขึ้นในกระบวนการนั้น ถูกมองว่าเป็นข้อจำกัดของยุคสมัย หรือเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เราควรรู้ไว้ว่าเบื้องหลังวีรบุรุษในประวัติศาสตร์นั้น บางครั้งก็มีความมืดมิดที่ไม่อาจบรรยายได้ซ่อนอยู่ และเหยื่อของความมืดมิดนั้น ส่วนใหญ่คือผู้ที่อ่อนแอและไม่มีปากมีเสียง มีผลการวิจัยชี้ว่า DNA ของเจงกิสข่านพบได้ในชายชาวเอเชียในปัจจุบันถึง 0.5% ถึง 5% นี่เป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าเขาทิ้งทายาทไว้มากเพียงใด แต่เบื้องหลังตัวเลขเหล่านั้นคือชีวิตอันทุกข์โทรมานของสตรีนับหมื่นนับแสนคน สิ่งที่เราควรจดจำไม่ใช่เพียงแค่ความจริงที่ว่าเจงกิสข่านโหดร้าย แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือการทำความเข้าใจว่าอำนาจสามารถเปลี่ยนมนุษย์ให้กลายเป็นปีศาจได้อย่างไร และปีศาจเหล่านั้นหาเหตุผลมาสนับสนุนการกระทำของตนเองได้อย่างไร แม้เวลาจะผ่านไป 800 ปีแล้ว แต่เรื่องราวที่คล้ายคลึงกัน ก็ยังคงเกิดขึ้นในทั่วทุกมุมโลก รูปแบบอาจแตกต่างกันไป แต่สาระสำคัญยังคงเหมือนเดิม คือการครอบงำผู้อ่อนแอว่า และในกระบวนการนั้น ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ก็ถูกทำลายลง นี่คือมรดกที่แท้จริงของเจงกิสข่าน สิ่งที่เขาทิ้งไว้ไม่ใช่จักรวรรดิอันยิ่งใหญ่ แต่เป็นบทเรียนว่ามนุษย์สามารถโหดร้ายได้เพียงใด ก่อนที่เราจะชื่นชมความสำเร็จของเขา เราควรจดจำถึงการเสียสละ นับไม่ถ้วนที่เป็นราคาของความสำเร็จนั้น ครั้งต่อไปที่คุณชมสารคดี หรือภาพยนตร์เกี่ยวกับเจงกิสข่าน ลองนึกถึงเรื่องนี้สักครู่ว่าเบื้องหลังดนตรีที่ยิ่งใหญ่ และภาพที่สวยงามนั้น มีความจริงอันน่าสะพรึงกลัวเหล่านี้ซ่อนอยู่ ประวัติศาสตร์อาจถูกเขียนขึ้นโดยผู้ชนะ แต่บางครั้งแม้แต่ผู้ชนะเองก็มีความลับอันน่าละอายที่อยากจะซ่อนไว้ เรื่องราวที่เล่าให้ฟัง ในคืนนี้ก็เป็นหนึ่งในความลับเหล่านั้น หากท่านอยากรู้ความจริงที่น่าตกใจ และความมืดมิดที่ซ่อนอยู่ในประวัติศาสตร์เพิ่มเติม โปรดกดติดตาม และตั้งค่าการแจ้งเตือน เรื่องราวที่จะเล่าให้ฟังในครั้งต่อไป รับรองว่าท่านจะไม่มีวันลืม